อ่านี่ครับผมแป๊บเดียวเห็นไหมฆ่าได้เป็นฝูงนะฮะสบายๆนะครับ นี่ได้เข่าไม้อีกแล้วได้ตังค์อีก ห้าพัน แล้วนะฮะ เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมช่วงนี้หลายๆคนถามเข้ามาบ่อยๆนะครับว่ากิจกรรมปั้นตัวใหม่ jumping เนี่ยเล่นอะไรดีนะฮะสำหรับคนที่ไม่มีของเลยหรือว่าเล่นตัวแรกเล่นครั้งแรกอะไรแบบนี้นะครับผมแนะนำให้เล่น Ranger ครับผมเพราะว่าเป็นอาชีพที่ของถูกที่สุดนะครับยิงแรงมากนะฮะแล้วก็เก็บเลเวลได้ไวมากนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราจะพาไปดูกันว่า Ranger เนี่ยเล่นยังไง อัพ status ยังไง อัพ skill ยังไง ซื้อของสวมใส่อะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับคือต้องบอกก่อนเลยว่า Ranger เป็นคลาสสามของ Hunter นะครับก็อย่างที่รู้กันว่า Hunter เนี่ยเป็นอาชีพที่เก็บเลเวลได้ไวมากอยู่แล้วนะครับเก็บได้โหดมากด้วยเพราะว่าการโจมตีของมันเนี่ยเป็นการโจมตีด้วยธนูระยะไกลนะฮะ นี่ครับผม คือคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะเป็นสายประชิดหรือว่าเป็นสายเวทอย่างเงี้ยแต่ต้องไล่เวทก่อนนะครับผมแต่ Hunter Ranger เนี่ยก็คือยิงทางไกลได้เลยนะครับดังนั้นในการเก็บเลเวลเนี่ยจะไวกว่าชาวบ้านเขาเพราะว่าเราถึงตัวมอนได้ง่ายกว่าชาวบ้านเขานั่นเองนะครับผมและที่สำคัญนะครับพอเปลี่ยนเป็นคลาสสามปุ๊บ skill ของ Hunter นะครับมันจะมี skill หมู่ที่ชื่อว่า Arrow Storm นะฮะ ซึ่งมันแรงมากนะครับผมนี่ฮะเลเวลผมแค่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับผมแต่ผมยิงทีละ สี่หมื่น นะฮะ สี่หมื่นห้าพัน นะครับผมถ้าเป็นอาชีพหมื่นกว่าจะไต่ damage ขึ้นมาถึงขนาดนี้ได้เนี่ยต้องของแน่นมากๆนะครับผมหรือไม่งั้นก็เลเวลสูงมากนะฮะซึ่ง Ranger เนี่ยใช้ของเรียกว่าบ้านๆเลยนะครับผมซื้อมาทั้งตัวนี้อาจจะไม่ถึง สิบ เอ็ม ด้วยนะฮะจะเห็นแล้วว่า Ranger มันค่อนข้างเล่นง่ายนะครับดังนั้นอาชีพ Ranger เนี่ยก็เลยเป็นอาชีพที่เก็บเลเวลได้ไวมากนะครับผมไวพอๆกับ Rebel เลยนะครับมีสองอาชีพนี้แหละที่ไวสุดนะฮะผมก็เลยแนะนำให้คนเล่นใหม่เล่นอาชีพนี้กันนะครับ โอเคมาเรื่องของสวมใส่ก่อนละกันนะครับผมน่าจะเป็นปัญหาหนักใจของหลายๆคนนะฮะคือของสวมใส่เนี่ยจริงๆเรียกว่า Ranger มันล็อกสเปคไว้แล้วนะครับผมก็คือเซตเดียวหากินยันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับก็คือเซต White Wing นะครับผม White Wing เนี่ยจะประกอบด้วยสี่ชิ้นก็คือเสื้อผ้าคลุมรองเท้าแล้วก็ประดับหนึ่งข้างนะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยราคาก็ถูกมากครับผมเดี๋ยวผม search ราคาใน Prontera ให้ดูเลยอันนี้ของเซิร์ฟ Chaos นะฮะประดับ White Wing นะครับผมอยู่ที่ราคาแสนแปดนะครับเสื้ออยู่ที่ สี่แสน นะฮะผ้าคลุมอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น นะครับรองเท้าอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่น นะครับเรียกว่าเซต White Wing ทั้งเซตเนี่ยเราจะเสียตังค์แค่ประมาณ สอง เอ็ม แค่นั้นเองนะครับอ่าซึ่งบอกได้เลยว่าใส่แค่ White Wing ทั้งเซตนะครับผมส่วนอาวุธไม่ต้องไปหานะครับผมอาวุธถ้าเราใช้กิจกรรมเก็บเลเวลเนี่ยเราจะได้ตัวธนูร้อยนะครับผม มันคืออาวุธที่เลเวลร้อยนั่นเองครับผมที่ได้มาจาก เอ็น พี ซี กลางเมืองพอนเทล่าตอนเลเวลร้อยนะฮะ ธนูนี้นะครับมีความสามารถในการยิง Arrow Storm แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะและเพิ่มความแรง หก หน่วยทุกๆ base level ด้วยนะครับก็เป็นธนูที่แรงมากครับผมอันนี้คือธนูฟรีนะได้ตอนเลเวลร้อยครับผมถ้าทำในช่วงกิจกรรมนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะไอ้หมวกนี้ไม่เกี่ยวผมอันนี้เป็นหมวกดูดเลือดนะฮะเดี๋ยวถอด sound amp ออกด้วยนะครับผมนี่ครับนี่คือเซต White Wing โง่ๆเลยนะครับผมไม่มี op ไม่มีอะไรสักอย่างนะฮะกับธนูร้อยใส่การ์ด Archer Skeleton แล้วนะครับใบนี้นะฮะ ดู damage ของมันนะครับอ่ากดอิมปุ๊บยิง ปุ๊บ นี่ครับ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับผม เนี่ยนะครับ ของราคา สอง เอ็ม นะครับผมการ์ดอีกน่าจะมาสัก สามสี่ เอ็ม นะฮะก็ยิง สี่หมื่นสองพัน ได้แล้วแบบสบายๆนะครับอย่างที่บอกไปนะครับผมคลาสนี้ใช้ของน้อยยิงแรงมากๆนะฮะก็แนะนำให้ผู้เล่นใหม่แนะนำเล่นอาชีพนี้เลยครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากอัพของซะหน่อยนะครับผมแนะนำให้ตีบวกเสื้อนะครับ ถ้าตีบวกได้ถึงเก้าเนี่ยจะดีมากครับเพราะว่าถ้าตีบวกเก้าได้เราจะเลือกออฟได้นะครับสามารถมีโอกาสออฟได้เป็น Expert Archer นะครับทำให้ยิงไกลแรงขึ้นอีกนะฮะซึ่งอันนี้ผมออฟได้แค่ Expert Archer หนึ่งนะครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูความต่างของระหว่างบวกศูนย์กับบวกเก้าเสื้อนะครับผม ปุ๊บเห็นปะจาก สี่หมื่นสองพัน ขึ้นมาเป็น สี่หมื่นเก้าพัน นะฮะก็ถ้ามีงบก็ไปตีเสื้อก่อนเสื้อเนี่ยสำคัญสุดแต่ถ้าไม่มีงบเอาแค่บวกสี่มันก็เพิ่มความแรงแล้วนะฮะส่วนหมวกนะครับผมอันนี้เป็นหมวกดูดเลือดแบบเก่านะครับ อ่าอาจจะไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่นะครับผมแบบใหม่นะครับผมที่จะเข้ามาในการกิจกรรม jumping รอบนี้นะครับมันจะดูด เอส พี ได้ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งถือว่าเพียงพอแล้วต่อการเก็บเลเวลนะครับก็น่าจะหมดปัญหาเรื่องการใช้ เอส พี ของอาชีพนี้ไปได้เลยนะฮะประหยัดค่าหมวกไปได้หนึ่งอันแล้วนะครับผมส่วนต่อมาอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือนี่ครับ Sound Amplify นะครับผม สามารถลด Variable Cast Time ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีสล็อตด้วยนะครับอันนี้ผมใส่การ์ดคีมี่เอาไว้ teleport นะฮะตัวนี้นะครับมันจะทำให้เรา Arrow Storm เร็วขึ้นนะครับไล่ Arrow Storm ได้เร็วขึ้นนะครับแบบนี้ปุ๊บ เห็นปะมันเร็วขึ้นกว่าตอนไม่ใส่นะฮะ อันนี้จะถอดออกนะครับผมปุ๊บ เห็นปะมันช้าลงนะครับผมเนี่ยก็ถ้ามีงบก็ค่อยๆใส่ Sound Amp มาก็ได้แต่ Sound Amp มันค่อนข้างแพงนะครับ Sound Amp Chaos อยู่ที่ประมาณ สิบ เอ็ม สิบ กว่าๆนะครับผมก็อาจจะซื้อเป็นชิ้นสุดท้ายก็ได้นะครับ เน้นไว้ wingsuit ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ใส่ Archer Skeleton ไปก่อนนะครับ Archer Skeleton ประมาณ สี่ เอ็ม นะฮะ ก็แรกๆก็ค่อยๆขยับไปก่อนนะเอาไว้ wing ไม้ครบเซตก่อนและ Archer Skeleton จากนั้นก็เป็น Sound Amp นะครับผมส่วนหมวกเนี่ยใช้หมวกฟรีเลเวลร้อยไปนะครับดูด เอส พี ได้แบบดีมากๆนะฮะ ส่วนคอร์สนะครับผมแน่นอนว่าเรามีแค่คอร์สฟ้าก็เพียงพอแล้วกับการเก็บเลเวลสำหรับสายฟรีหรือสายเติมน้อยนะฮะมาถึงเรื่องของ status นะครับผมผมแนะนำให้อัพ DEX นำนะฮะเพราะว่า DEX เนี่ยมันทำให้อาชีพนี้โจมตีแรงขึ้นเยอะมากนะครับก็แนะนำเลยว่าอาจจะอัพ DEX สักเก้าสิบตอนที่เลเวลเก้าสิบเก้านะอัพ DEX เก้าสิบนะครับผม INT เนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะใช้ regen แค่ไหนอะถ้า regen ไม่มากนักไปหวังพึ่งกับหมวกดูดเอาหน่อยนะครับก็อาจจะเอา INT สักหกสิบแบบผมก็ได้หรือว่าถ้าใครแบบเอ้ยอยากชัวร์ๆนะครับไม่อยาก เอช พี หมดเลยนะฮะก็ซัดไปเก้าสิบเลยก็ได้นะครับผมมันก็จะช่วยในการเรื่องอ่า regen เอช พี ด้วยแล้วก็ลดเวลาการไล่ด้วยนะครับส่วน AGI เนี่ยผมอัพเอาไว้แบบเก็บเลเวลช่วงหนึ่งถึงเก้าให้มันแบบสบายๆไงครับผมอ่าแล้วก็หลังๆเนี่ยก็กะว่าจะเปลี่ยนเป็นสายหมาด้วยนะครับเออแนะนำก่อนว่าเล่น Arrow Storm ก่อนนะครับอย่าทะลึ่งเล่นสายหมาก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าเริ่มสายหมาก่อนอ่ะชีวิตจะชีวิตจะมืดมนมากนะครับผมเพราะว่าสายหมามันคือสายตีทีละตัวนะครับถ้าเทียบกับสาย Arrow Storm นะครับเลเวลนิดเดียวยิง สี่หมื่น กับ หมาเนี่ยผมให้เต็มที่เลย ยิงไม่เกิน สามพัน สี่พัน หรอกนะครับแรกๆเนี่ยแล้วสายหมามันต้องอิงกับของเยอะนะครับผมเลเวลต้องเยอะของต้องเยอะมันถึงจะเก่งนะครับดังนั้น Arrow Storm ก่อนเถอะชีวิตจะได้ไม่ลำบากนะครับเอาไว้หลังๆเนี่ยค่อยขยับเป็นสายหมาอัพ luck เพิ่มอัพ AGI เพิ่มก็ได้นะครับอ่ะเรื่อง status ผ่านไปนะผมมาเรื่อง skill นะฮะเรื่อง skill นะฮะก็ตั้งแต่ Archer นะครับก็อัพ Double Strafe สิบนะครับ Arrow Shower เก้าอ่า โอ ไอ สิบนะครับผม Vulture สิบ Improve สิบนะครับจากนั้นพอเป็น Hunter นะครับก็ถ้าใช้ธนูร้อยอ่ะมันต้องบังคับ Beast Bane สิบด้วยนะครับ Falcon Mastery หนึ่ง Witch Beat ห้านะครับแล้วก็จะมีอันนี้บังคับครับผม Falcon Eye สิบ Wind Walk สิบนะครับ Focus Arrow ห้านะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นสายกับดักก็เอาไปอย่างละหนึ่งนะครับผมแต่ต้องมีบังคับ Anchor Snare ห้า Shockwave ห้านะครับ Freezing ห้าแล้วก็ Claymore ห้านะครับก็ครบแล้ว job เจ็ดสิบของ High Class นะฮะอัพตามนี้ได้เลยนะครับส่วนพอเป็น Ranger นะครับผมตรงมา Arrow Storm ให้เร็วที่สุดเลยนะครับผมสิบห้า job แรกนะครับกด Arrow Storm มาเลยนะครับหลังจากนั้นนะฮะถ้าอยากเก็บเลเวลสบายๆนะผมอัพ Camouflage นะฮะอันนี้มันจะเป็นการหายตัวนะครับแบบนี้คล้ายๆกับ Cloaking ของสายโจรนั่นแหละแต่นี้เราจะเสีย เอช พี เรื่อยๆนะผมแต่เวลา Cloaking เนี่ยเราจะยิง Arrow Storm ได้แรงขึ้นนะครับเพราะมันเพิ่ม damage ของเรานะฮะแบบนี้นะครับผมนี่ครับขึ้นมาเป็น หกหมื่น นะฮะจากปกติยิงธรรมดาเนี่ยแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับแต่ถ้าเรากด Camouflage นะครับผมมันจะเพิ่ม damage output ของเรานะครับทำให้เรายิงแรงขึ้นมากนะครับแล้วก็หายตัวได้หลบมอนได้ด้วยนะครับดีมากๆเลย skill นี้นะฮะจากนั้นพออัพอันนี้เสร็จปุ๊บก็ค่อยมาอัพพวกสายยิงนะครับอาจจะเป็น Fear Beat No Limit นะครับผม Electric Trap นะครับเอาไว้หยุดมอนนะฮะแล้วก็อัพถ้าเป็นสายผสมก็จะอัพ Whack Strike ต่อคือยิงเพื่อให้หมาออกนะครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นการอัพ skill ของ Ranger นะครับคือด้วยความที่มัน one hit kill กับ monster ที่เลเวลต่ำๆได้แบบสบายแล้วอะมันทำให้เราเก็บ quest ป้ายได้เร็วขึ้นมากนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองเก็บ quest ป้ายให้ดูสักเซตหนึ่งแล้วกันนะครับอ่านี่ครับผมใช้ของเดิมๆเลยนะฮะก็นี่ครับผม teleport ปุ๊บแล้วก็ Arrow Storm แล้ว teleport หนีได้เลยนะครับผมแบบนี้นะฮะเนี่ยเจออะไรยิงได้หมดนะครับ คือมันเก็บ quest ป้ายได้เร็วมากนะฮะเพราะว่าพี่แกเป็นทั้ง skill หมู่นะครับผมและเป็นการโจมตีระยะไกลด้วยม้าบินก็ไม่สะท้อนนะผมเก็บเขาขายได้อีกนะครับเขาเนี่ยอันละประมาณ สี่ห้าพัน เลยนะฮะเพราะว่าพวกสายตีใกล้มันตีม้าไม่ได้ครับม้ามันมีสะท้อนนะฮะอ่าลากเยอะๆก็ได้นะผมลากเยอะๆแต่อันนี้ระวังโดนอ่า Water Ball ของมันด้วยนะครับจริงๆปกติเขาก็ไม่ได้ยืนชนกันอย่างนี้หรอกครับเขาก็ Arrow Storm เสร็จแล้วก็วิ่งเลยนะฮะมันก็เลยเป็นอาชีพที่โดนด่าบ่อยนะครับเพราะว่ามันแจมชาวบ้านง่ายมากนะครับคือมันเก็บ quest หาเงินได้ชิลมากนะครับผมใครที่เล่นใหม่นี่ผมแนะนำให้เล่นอาชีพนี้เลยนะฮะอ่านี่ครับผมแป๊บเดียวเห็นไหมฆ่าได้เป็นฝูงนะฮะสบายๆนะครับนี่ได้เข่าไม้อีกแล้วได้ตังค์อีก ห้าพัน แล้วนะฮะนั่นแหละครับก็อย่างที่บอกไปนะครับผมมันเป็นอาชีพที่เล่นง่ายมากนะครับเก่งง่ายของถูกยิงแรงดีทุกอย่างนะครับผมก็เหมาะกับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าอยากเล่นตัวแรกนะครับเวลาย้ายเซิร์ฟหรือว่ามาเล่นใหม่อะไรแบบนี้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ละกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ